หนูดีมันด้วยจ้า
เฮ้ย น้องไนล์ บ้านเราทำไมมันสั่นอย่างนี้โอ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 ้ โอ้เฮ้ยน้องไนล์น้องไนล์มันจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยน้องไนล์ บ้านสั่นขนาดนี้
ใช่ป๊าป๊า เฮ้ยป๊าป๊านั่นมันทีวีแมน
ฮะ
วู
ทีวีแมนฮะ
แมน ทีวีแมนวูแมน
ที วีวูแมน เฮ้ยน้องไนล์ทีวีวูแมนเดินมาทางนี้แล้ว
ใช่
หนีเร็วน้องไนล์ เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ช่วยฉันก่อนอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเดี๋ยว น้องไนล์ แป๊บนึง ได้ยินเสียงทีวีวูแมนร้องให้ช่วยอ่ะน้องไนล์
เหรอ
ใช่ เฮ้ยน้องไนล์ เราไปดูกันหน่อยดีกว่าปะ
ไป
ปะ เฮ้ยนี่มัน
โอ้ยโอ้
ทีวีวูแมนจริงๆด้วย
ย ใช่ฉันคือทีวีวูแมน
เฮ้ยแต่ว่าทำไมอ้วนอย่างเงี้ยน้องไนล์
โอ้ยฉันไม่ได้อ้วนฉันท้อง
เขาท้อง
เขาท้องเหรอ
ใช่
เฮ้ย ทีวีวูแมนท้อง
ใช่แล้วตอนนี้ฉันท้องแก่มากเลยอะ
โอ้ย
ฉันน่ะเจ็บท้องแล้วนี่โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้แต่ว่าฉันอยากให้พวกเธอช่วยทำคลอดให้ฉันหน่อยโอ้โอ้โอ้
ทำยังไงอะ อุ้ย งั้นเธอไปนั่งก่อนนั่งก่อน โอ้
อโยเบ
โอ้
อโยเบอโย
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างอะปวดท้องแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ ปวดมากเลย
ทำยังไงดี
โอ้ก็คลอดสิ
นี่ฉันเคยเห็นน่ะเวลาที่เขาทำคลอดน่ะเขาจะต้องเอาเชือกมาจับไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เบ่งเลย
เอามีเชือกไหม
อ๋อไม่มีน้องไนล์ยืนจับมือหน่อย
เอาน้องนายยืน
น้องไนล์ยืนจับมือ
หนูยืนหน่อย
จับอ่ะ
เอาทำเป็นเชือก
เอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เธอพร้อมยัง
พร้อม
โอเค1 2 3โอ้ย เป็นไง
ยังไม่ออกเลย
โอ้ยทำไงดีน้องไนล์เอาอีกทีนึงอีกทีนึง โอ้ย โอ้โห
โอ้โห
จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เชือกเธอ
ลูกฉันก็จะไม่ไหวแล้วเชือกก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
คิดสิ
โอ้
ผมทำยังไงดีทำยังไงดี
โอ้ คิดหน่อยคิดหน่อย
หมอ
หมอที่ไหนจะมาทำคลอดทีวีแมนได้อ่ะ
อุ้ยก็ลองดูก่อนไหมเผื่อได้
เออใช่ป๊าป๊ารู้จักคุณหมอหนูดี น้องไนล์มีเบอร์คุณหมอหนูดีไหม
มี
ไม่มีก็โทรเลยถ้างั้น
9 6 7 8 9 10 10 10 10 19
โอ้ยเหมือนแม่สุดคูณเลยเอาโทรเลย
10 10 10 19
โทรเถอะ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยได้ยินเสียงคุณหมอแล้ว
มาดันๆเนี่ยนะครับ ทีวีแมนวูแมนก็ยัง
กำลังปวดท้องคลอดคุณหมอคุณหมอมาเลยโอ้โห
โอ้ จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่จะไม่ไหวแล้วทีวีวูแมนจะไม่ไหวแล้วเนี่ยเฮ้ยคุณหมอมาแล้ว
หมอมาเร็วดีจังเลย
คุณหมอมานี่เร็วมานี่เร็ว นี่คุณหมอทีวีวูแมน
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วไม่ต้องพูด
ยังไม่ได้พูดเลยเนี่ยคนเนี้ยทีวีวูแมนเนี่ยเขาปวดท้องจะคลอดคุณหมอช่วยเลย
อย่างนี้ต้องสแกนแล้วค่ะนี่เครื่องสแกน
นี่เครื่องสแกนคุณหมอเหรอครับเนี่ย
ใช่นี่
โอ้งั้นคุณหมอสแกนเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วค่ะ
เฮ้ยเป็นรูปเด็กจริงๆด้วยแสดงว่าที่อยู่ในท้องของทีวีวูแมนเนี่ย เป็นเด็กจริงๆด้วยคุณหมอ
ใช่เดี๋ยวต้องดูเพศก่อนว่าเป็นหญิงหรือชาย
โอ้ยคุณหมอผมว่านะไม่ต้องดูเพศหรอกผ่าเลยคุณหมอ
อย่างแรกก็ต้องฉีดยาก่อนนะคะ
โอ้ย โอ้โหเสียงทีวีวูแมนร้อง
อีกครั้งหนึ่งนะคะยาไม่เข้าฤทธิ์
ยายังไม่เข้าฤทธิ์เป็นยังไงยายังไม่เข้าฤทธิ์
ผ่ากัน
โอ้ยจะเจ็บไหมเนี่ยโอ้ยเริ่มผ่าแล้วเหรอ
ผ่าหรือยังคุณหมอเนี่ย
ผ่าแล้ว
ผ่าแล้วเหรอคะ ว้ายปวดท้อง
เปิดปากท้องแล้ว
เป็นไงคุณหมอได้เด็กหรือยังเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอคุณหมอ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ลูกทีวีแมน โอ้ยลูกทีวีแมนน่ารักมากเลย
หน้าเหมือนฉันไหมเนี่ย
หน้าเหมือนกันเด๊ะๆเลย นี่ดูสิยิ้มอารมณ์ดีเลยพี่ดี อุ้ยน่ารักเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่
อุ้ยลูกฉันร้องไห้อ่ะ
เอ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมลูกทีวีแมนร้องไห้
นั่นสิ
เฮ้ยเมื่อกี้หน้าเขาอ่ะเป็นลูกขวดนมขึ้นมา
อ๋อ
แสดงว่าหิวนมหรือเปล่าคุณหมอ
น่าจะใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไงดีอ่ะบ้านเราไม่มีนมด้วยอ่ะ
นะ ก็ต้องหานมอ่ะ
ทำยังไงดีทำยังไงดี
นี่นี่นี่คุณหมอมีนี่เป็นนม
เฮ้ยคุณหมอมีขวดนมด้วย
ใช่ต้องทดลองก่อนว่ามันบูดหรือเปล่า
ทดลองอีกแล้ว เป็นไงคุณหมอกินได้ไหม
อร่อย
อุ้ยทีวีแมนร้องไห้ใหญ่เลยคุณหมอแย่งขนมแย่งขวดนมทีวีแมนกินน่ะ โอ้โหดูสิ
กินใหญ่เลย
กินใหญ่เลย นี่หน้ายิ้มเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยทำไมไม่จุกขึ้นตรงนี้
ไม่ใช่แล้ว ลูกทีวีแมนกลับมาอารมณ์ดีเหมือนเดิมแล้ว โอ้สงสัยกินอิ่มแล้วแน่เลยอ่ะ
สงสัยจะอิ่มแล้วอ่ะ เอ้า
เอา
ยังร้องไห้อยู่
ร้องไห้อีกแล้วอ่ะเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยเป็นอะไรเอาทำไมลงไปนั่งอย่างนั้น
เฮ้ย สงสัยจะปวดฉี่
ปวดฉี่
ใช่เมื่อกี้อ่ะเป็นเงารูปคนฉี่ขึ้นมา
เฮ้ย
อ๋อทำยังไงดีทำยังไงดี
นั่นน่ะสิ
แพมเพิร์สแพมเพิร์สคุณหมอมีแพมเพิร์สไหมครับ
มีตรงนี้
เฮ้ยน้องไนล์พอดีเลยมีแพมเพิร์สเหลืออยู่ที่บ้านนี่พอดีเลยดีนะน้องไนล์ยังเหลือแพมเพิร์สอยู่ของน้องไนล์ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยใส่เลยใส่เลย
อ่ะคุณหมอใส่ให้เลยค่ะ
ช่วยกันใส่ช่วยกันใส่
ยืนขึ้นยืน
อ่ะทีนี้ยืนทีวีแมนน้อย
อ่ะยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนอ่ะ
นี่
อึ๊บ
อะไรเนี่ย
ใส่กางเกงในไว้ข้างนอกเหมือนซูเปอร์แมนเลย เฮ้ย ฮึบโอ้ยสงสัยกำลังฉี่ ดูหน้าสิโอ้โหหน้าฟินฉี่ อุ้ยมีสะบัดด้วยสะบัดด้วย อ๋อจะถอดแล้วจะถอดแล้ว
อ๋อจะถอดแล้วอ่ะ
โอ้โหฉี่เสร็จแล้วก็
พี่นายช่วยทีวีแมนถอดหน่อยสิพี่นาย
ถอดเลย ช่วยกันเลี้ยงน้องเร็ว นี่ฉี่เสร็จแล้วก็จะอารมณ์ดีแบบนี
อารมณ์ดีแล้ว
้ ฮะ ร้องไห้อีกแล้ว
ร้องไห้อีกแล้วว่ะ
ทำไมทีวีแมนร้องไห้อีกแล้วอ่ะคุณหมอ เฮ้ยสงสัยลูกทีวีแมนจะอยากเล่นของเล่นแล้วแหละเพราะว่านี่ไงเป็นรูปไดโนเสาร์รูปอะไรเต็มไปหมดเลย น้องไนล์ที่บ้านเรามีไดโนเสาร์ด้วยใช่ไหมโอ้โหของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยสงสัยทีวีแมนจะชอบมากเลยนะเนี่ยดูสิ
ใช่แล
เล่นให้ญ่เลยเนี่ย
ว อุ้ยพวกเธอดูแลพวกฉันดีมากเลยนะฉันต้องขอบคุณพวกเธอมากเลย
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกช่วยกันเนี่ยทีวีแมนน่ะก็ช่วยปราบสกิบิดี้ให้พวกเราอ่ะเราก็ต้องดูแลเป็นธรรมดา
ฉันกำลังจะบอกอยู่พอดีว่าฉันจะขออยู่กับพวกเธอสัก ปีหนึ่งอะ
ฮะ เอาหมอไปไหนหมอ เอา
ไปแล้วคนไข้ต่อ
หมอโอ้ยไม่อยู่เลี้ยงช่วยเลยเธอจะอยู่ปีนึงเหรอ
ใช่
น้องไนล์ปีนึงไหวไหม
ฮะ ปีหนึ่ง
เฮ้ย น้องไนล์เป็นลมไปเลยอ่ะโอ้ยทำยังไงดี
หมอมารับแล้วเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล
อยู่ตั้งปีหนึ่ง
คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆทีวีแมนกับทีวีวูแมนไม่มีจริงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย